ข้อ 43 นะครับเขาบอกว่า a และ b เนี่ยเป็นจำนวนเต็มนะครับ ที่ทำให้พหุนามตัวนี้นะครับเป็นตัวประกอบของตัวนี้ คือถ้าเกิดเราเจอคำว่าตัวประกอบเนี่ยนะครับ ก็พูดง่ายๆมันคือ factor ใช่ไหม ก็คือเนี่ยมันสามารถที่จะไปหารกับตัวเนี่ยแล้วลงตัวนะครับโอเคเมื่อตัวนี้นะครับเป็นตัวประกอบของก้อนนี้แสดงว่าจับหารกันแล้วลงตัวดังนั้นข้อนี้เนี่ยเอาวิธีที่แบบ simple และเข้าใจง่ายสุดก็คือจับหารยาวแล้วให้เศษเป็นศูนย์นะครับเราก็เขียนตัวนี้ครับ คือจะหารยาวหรือหารสังเคราะห์ก็ได้นะแล้วแต่ความชอบนะครับ ถ้าอย่างเราอธิบายเนี่ยเราชอบเขียนหารยาว เพราะว่ามันไม่ต้องไปนั่งพิจารณาเรื่องการกลับเครื่องหมายให้มันยุ่งยากนะ โอเคงั้นเราเขียนแบบนี้นะครับ โอเคอ่ะก็จะได้ หน้าตาของการหารยาวเป็นแบบนี้นะแล้วก็ จับหาเลยนะครับ ตัวแรกนะครับ x กำลัง4เนี่ย อันนี้ x กำลัง3ใช่ไหมแสดงว่าตัวผลหารนะครับ ก็เป็น x เอา x ตัวนี้เข้าไปคูณด้านหน้านะ ก็จะกลายเป็น x กำลัง4นะครับ บวก ax กำลัง3บวก <coughs> x กำลัง2แล้วก็บวก 6x นะครับ โอเค คราวนี้เราก็จับตัวบนลบตัวล่างนะ จับข้างบนลบข้างล่างนะครับบรรทัดถัดมาเนี่ยก็จะกลายเป็น อันนี้เราดึงเครื่องหมายลบมาเลยแล้วกันนะครับ เราก็จับตัวบนมาลบตัวล่างใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็จะกลายเป็น 24x กำลัง2นะ ตัวนี้ก็จะกลายเป็นลบ 6x นะครับ แล้วก็ด้วยความที่ตัวนี้ x กำลัง3นะครับ ตัวนี้ x กำลัง3เนี่ยก็ยังหารได้อีก1ครั้งใช่ไหม เพราะฉะนั้นครับตัวต่อไปก็จะกลายเป็น อะไรเอ่ย ก็คือต้องเป็น ตัวนี้ใช่ไหม เราเอาลบ10บวก x นะครับ ลบ10บวกลบวงเล็บ10บวก a เนี่ยเข้าไปคูณตัวนี้นะครับ ก็จะได้บรรทัดถัดมาคืออย่างนี้ครับ เดี๋ยวเราเขียนช้านิดนึงนะ เพราะว่าเดี๋ยวเขียนเร็วไปแล้วมันจะผิดนะครับ กลัวผิดต้องมานั่งแก้อีกนะ ก็จะกลายเป็น แบบนี้นะครับ คราวนี้เนี่ยด้วยความที่เรารู้แล้วว่าข้อนี้นะครับ มันเป็นตัวประกอบใช่ไหมคือมันหาแล้วเนี่ยไม่เหลือเศษ แปลว่าถ้าเกิดเราเอา เราดึง b boy ข้างบนมาก่อนเนะเอาบรรทัดตัวบนเนี่ยมาลบกับตัวล่างตัวนี้ครับ มันจะเท่ากับ0เพราะว่าความเป็นตัวประกอบเนี่ยนะครับ มันจะไม่เหลืออะไรแล้วด้านล่างแบบนี้ นั่นแสดงว่าอะไร แสดงว่าตามตำแหน่งนะครับ ตัวนี้กับตัวนี้จะมีค่าเท่ากันใช่ไหม แล้วก็ 6 ตัวนี้ครับกับเลขตัวนี้จะต้องมีค่าเท่ากันอย่างแน่นอนนะ เพราะฉะนั้นเราก็ตั้งสมการอีกอันนึงครับ a บวก10นะครับมีค่าเท่ากับ6นะ เราจะได้ว่า a เนี่ยมีค่าเท่ากับลบ4แล้วก็จับตัวนี้ครับด้านขวามือใช่ไหม b เนี่ยเท่ากับ ลบ6นะครับ แล้วก็10แทน a ด้วยลบ4เข้าไปเลยเนาะ ก็จะกลายเป็นตัวนี้ออกมานะครับ เราก็จะได้ว่า b เนี่ยมีค่าเท่ากับลบ36ฉะนั้นถ้าเกิดเราเอา a กับ b มาคูณกันนะครับ4คูณกับ36เนี่ยก็จะได้144ใช่ป่ะนะแล้วฉะนั้นเขาอยากได้ absolute นะครับ absolute ก็คือเปลี่ยนทุกอย่างให้มันกลายเป็นบวก ซึ่งมันก็จะได้คำตอบเป็นตัวนี้นะ โอเค เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบ100แต่นะขอเรากดเครื่องเลขเช็คก่อน144นะครับ เรียบร้อยนะ